เงินไม่ชอบคนแบบนี้ วันนี้จะมาบอกความลับว่าเงินจะไม่ชอบอยู่กับคนแบบไหน และถ้าคุณเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้จงระวังไว้ให้ดีว่าเงินมันจะวิ่งหนีจากคุณฮัลโหลสวัสดีค่ะครูจีน่าค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้ะ เงินไม่ชอบคนที่พยายามทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อ หรือ ย้ำเตือนย้ำบอกตัวเองว่าฉันเป็นผู้โดนสังคมกลั่นแกล้ง ฉันเป็นผู้โดนคนอื่นกลั่นแกล้ง ฉันเป็นคนที่โดนคนอื่นเอาเปรียบ ฉันเป็นคนที่ต้องรับเคราะห์รับกรรม เนี่ยสิ่งเนี้ย เงินมันจะไม่ชอบคนที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นเหยื่อ คนทุกคนที่ประสบความสำเร็จฟังคำนี้ให้ดีๆว่าคนทุกคนที่เป็นมหาเศรษฐี เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย จะไม่เคยประณามตัวเองสักครั้งว่าเขาเป็นเหยื่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เรายอมรับว่าเราเป็นเหยื่อของสังคม เราเป็นเหยื่อของสิ่งนั้น เราเป็นผู้รับข้อกรรมของสิ่งนี้ เราเป็นผู้โดนกลั่นแกล้ง เราเป็นผู้โดนกระทำ เราต้องมารับผิดชอบแทนคนอื่น ถ้าคุณยังเป็นคนที่คิดแบบนี้อยู่ จงจำไว้เถอะชีวิตนี้เงินจะวิ่งหนีออกจากคุณตลอดเวลา เพราะการที่เราตราหน้าตัวเองว่าเราเป็นเหยื่อเราเป็นผู้ถูกกระทำ มันคือการที่เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่ต่ำ ต่ำที่สุด vibration ของคลื่นนี้จะเป็นคลื่นที่ต่ำมาก และจำไว้ว่าเงินจะไม่วิ่งเข้าหาคนที่มี vibration ที่ต่ำหรือคลื่นที่ต่ำ เมื่อคุณมีคลื่นที่ต่ำอ่ะ คลื่นของคุณจะเคลื่อนไหวช้ามาก และทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณจะมีแต่ปัญหา เมื่อทุกอย่างรอบๆตัวคุณมีปัญหา เงินจะวิ่งหนี เพราะเงินไม่ชอบปัญหา เงินไม่ชอบคนที่มีพลังงานต่ำ เงินอ่ะมันคือพลังงานที่สั่นสะเทือนสูง มันจะมี vibration ของมันที่สั่นสะเทือนสูงมาก เร็วและสูงเงินจะมาไวและไปไว ถ้าคุณไม่รักษาคลื่นพลังงานของคุณให้ดี แป๊บเดียวเงินก็วิ่งออกจากคุณ เมื่อคุณปล่อยให้คลื่นพลังงานของคุณตกต่ำลงซึ่งขัดกับคลื่นพลังงานของเงิน เงินจะวิ่งออกจากคุณแบบรวดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นมนุษย์แม่เหล็กที่ดึงดูดเงิน แล้วให้เงินอยู่กับคุณนานๆ เงินรักคุณ เงินวิ่งเข้าหาคุณ คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรอะแค่จูนพลังงานของคุณให้เข้ากับกระแสพลังงานของเงิน เงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณในทันที นั่นคือปรับคลื่นตัวเองให้อยู่ในคลื่นพลังงานสูง โดยการที่เราต้องกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น มนุษย์ส่วนใหญ่อะผู้คนโดยส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราเกิดอะไร ขึ้นกับตัวเขาเอง เขาจะพยายามโทษสิ่งรอบกายภายนอกก่อนเป็นอันดับแรก และสิ่งสุดท้ายที่เขาจะโทษก็คือตัวเอง อันดับหนึ่งคือคนนั้นคนนี้คนนู้นคนนู้นสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นเจ้านายบริษัท คนนั้นคนนี้ทำรถคันนั้นทำอะไรต่างๆ พวกเนี้ย เป็นเพราะเขาเป็นเพราะสิ่งนั้นเป็นเพราะสิ่งนี้ การที่เรากล่าวโทษยิ่งเรากล่าวโทษเท่าไหร่ คุณจะยิ่งลดทอนพลังงานของตัวเอง แล้วเงินก็จะวิ่งหนีคุณไกลมากขึ้นเท่านั้น คนที่เป็นมหาเศรษฐีทุกคนเมื่อเกิดปัญหา แน่นอนชีวิตทุกคนเราจะต้องพบเจอปัญหาจะต้องพบเจอวิกฤตจะต้องพบเจอมรสุม จะต้องหกล้มหกลุกคลุกคลาน จะต้องเจอสิ่งที่เขาไม่ได้คาดว่ามันจะ ผิดพลาด นะแต่คนที่มั่งคั่งร่ำรวยคนที่ประสบความสำเร็จ เขาโทษตัวเองเป็นอันดับแรก เขายอมรับว่าการตัดสินใจเนี้ยเกิดขึ้นจากเขาจึงนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ดีแบบนี้ เพราะว่าการเริ่มตัดสินใจ มันคือการเลือกของเรานั่นเอง ถ้าคุณมองจริงๆอ่ะไม่ว่าอะไรทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันคือการเลือกของเราและการตัดสินใจเรายินยอมให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตัวเราเอง ไม่ว่าชีวิตของพวกเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่จะดีจะร้ายจะทุกข์จะสุขจะเศร้าหรือจะไม่ค่อยดีหรือจะดีสุดยอด ทุกอย่างมันคือการเลือกของเราเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรดีหรือไม่ดี ผิดหวังหรือสมหวังหรือไม่ได้เป็นดังคาด จงกล้ายอมรับว่ามันเป็นความผิดของฉัน มันเป็นการรับผิดชอบในชีวิตของฉัน ถ้าคุณกล้ายอมรับในการตัดสินใจของคุณ กล้ายอมรับในความผิดที่คุณตัดสินใจลงไป เท่ากับว่าคุณกล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง ใครก็แล้วแต่ที่สามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ คนผู้นั้นจะเจริญรุ่งเรือง และเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่กล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง เงินจะไม่ชอบคนที่ชอบโทษคนอื่น คนที่ยอมให้ตัวเองเป็นเหยื่อ อย่าลืมว่าเงินคือพลังงาน ทุกคนทุกครั้งครูจะบอกว่าเราคือพลังงานที่อยู่บนโลกนี้ เงินคือพลังงาน เพราะฉะนั้นพลังงานที่เหมือนกันเท่านั้นที่มันจะดึงดูดเข้าหากัน เพราะฉะนั้นเงินคือพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนสูงและ vibration สูง คุณจะต้องทำตัวเองให้มีการสั่นสะเทือนแบบเดียวในระดับเดียวกันกับเงิน แล้วเงินจะวิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณรู้แล้ว ถ้าเงินวิ่งหนีออกจากคุณ สังเกตตัวคุณว่าคุณยอมให้ตัวเองเป็นเหยื่อ หรือคุณลุกขึ้นมาเป็นคนที่กล้ารับผิดชอบตัวเอง เมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ เงินทองในกระเป๋าของคุณก็จะเปลี่ยนเช่นเดียวกัน